สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวชุดแต่งของ Nissan GTR นะ เพราะว่าเมื่อวานเราไม่ได้รีวิวของชุดแต่งนะ เราก็จะมารีวิวนะ ก็ตรงท้ายก็นี่นะ ก็จะมีความหล่อมานิดนึง คือตรงนี้จะมีรูนะตรงนี้ ตรงนี้ก็มี ข้างหน้าก็จะหล่อเหลากว่าเดิม ตรงนี้ก็จะยื่นออกมาเลย จะยื่นออกมาเนาะ ไฟท้ายก็ นี่นี่นี่ไฟท้าย ไฟท้าย ตรงนี้ตรงฝากระโปรงก็ นี่มาดูตรงฝากระโปรงก็นี่ จะมีรูนะ จะมีรู นี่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 นะ ล้อเราก็ปรับใหม่นะ นี่นี่นี่ ก็สปอยเลอร์ก็เหมือนเดิมนะ นี่ตรงข้างก็จะมี เดี๋ยวเรามาเอาชุดแต่งเก่ามาเทียบกันนะ นี่ชุดแต่งเก่า ชุดแต่งเก่าก็ตรงนี้ก็จะมีรูนะแต่ตรงนี้จะไม่มีรู ไม่มีรูสองข้างเลย ไม่มีช่องระบายอากาศ ตรงนี้ก็จะ นี่ จะมีรูแค่สองรูนะ ก็ใช่ ก็มีแค่นี้แหละ แค่มารีวิวของแต่ง Bodykit ของ Bodykit อันนี้ประมาณ 250,000 นะ เอ๊ะ เออ ใช่ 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 250,000 ขอโทษ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมารีวิว Lamborghini คันนี้เลย นี่ คันนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราให้ดูประมาณนี้ก่อนตัวอย่างนะ สีขอบจะเป็นสีเขียวนะ นี่ก็จะ โอเค พอแค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย